สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ Isuzu D-Max Rodeo Cab 4 ครับผม 3.0 LS ครับ คันนี้เป็นไฟหน้าซีนอนนะครับผมจากโรงงานตัวท็อปสุด สภาพรถสีสวยๆเลยครับผมมีรอยตรงประตูนิดหน่อยครับผม เป็นรอยเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับมาเฉี่ยว คันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆเลยสวยมากครับผม เป็นขับสี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับผมเจ้าของเก่าเขาหุ้มเบาะมาครับผม หุ้มเบาะมาหมดเลยครับผมทั้งหน้าทั้งหลังครับผม เพดานสวยๆเลยครับผม ไมล์คันนี้วิ่งมา 120,000 กว่าโลนะครับผม ไฟติดหมดนะครับผมใช้งานได้หมดเลย ระบบขับ4ใช้งานได้หมดนะครับ นี้4โลครับผม กดเป็น4ไฮ ใช้งานได้หมดนะครับ อันนี้คู่มือครบเลยนะครับผม คู่มือ D-Max ครบเลย วิธีการใช้นะครับผมอยู่ครบครับคู่มือการใช้รถสมุดประกันอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันนะครับ น็อตประตู แต้มสีเดิมครับผมเดิมโรงงานเลย นี่ครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวชมด้านท้ายกันครับ นี่ครับผมด้านท้ายมีเบาะญี่ปุ่นมาให้แล้วนะครับ แอร์หลังใช้ไม่ได้แล้วนะครับเจ้าของเก่าเขาตัดไปแล้ว อันนี้ดุมล้อหน้าครับผมเจ้าของเขาไปใส่ฟรีล็อกมาครับผม ซ้ายขวาไม่มีชนครับผมสวยมากครับผมคันนี้ โรลิโอขับสีนะครับผม สีมีการทำมาบ้างแล้วนะครับบางจุดนะครับผม นี่ครับฟรีล็อก เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันครับ นี่ครับผมห้องเครื่องคานหน้าเดิมๆครับผมน็อตไม่มีขยับเลยครับผมสวยมาก ซ้ายขวาไม่มีขยับเลย นี่ครับเพจ โรลิโอต้องเป็น TFS นะครับผมถ้า TFR คือขับ2ครับผม คันนี้แปลงปั๊มสายมาแล้วนะครับผมเป็นปั๊มฝาสูงครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยครับผมสวยครับผม นี่ครับผมน็อตซ้ายขวาไม่มีขยับเลยครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยครับผม ภาษีเต็มครับผม 14 มกราคม 2568 เลยครับใช้งานกันยาวๆเลยครับผม เดี๋ยว เดินชมรอบรถกันอีกรอบครับผม ใครหาใช้งานอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ครอบครัวก็ได้ครับผมนั่งได้เยอะนั่งสบายครับผมหรือว่าจะเอาไปลุยก็ได้ครับผม โดยรวมตำหนิมีแค่ประตูซ้ายหลังนะครับผมมีรอยโดนมอเตอร์ไซค์นะครับผมมาเบียด รถหน้าตาเดิมๆเลยครับผมสวยมาก ใครสนใจนะครับผม รถจอดอยู่รังสิต-ปทุมธานี29ครับผม คันนี้ตั้งราคาไว้ 158,000 บาทครับผม ใครสนใจติดต่อได้ครับ เบอร์ 061-809-5488 ครับผม มีบริการขับส่งต่างจังหวัดได้ครับ คิดตามระยะทางครับผม ใครหาใช้งานอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากเพจด้วยนะครับผมทีคารถบ้านมือสองสภาพดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับ